อ่ะพาจะมาไป สร้างวาเนี่ย สอบ ก็ที่สอบไม่แล้วสอบพลาดแล้วจะสอบไม่ จะมาแก้บทรอบสองแล้วพี่น้องเอ้ย แบตสิเบิดแล้ว แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดแบตไม่ก็สิเบิดโอ้ เออ คุยกับแม่ยาไปก็ยังคุยกับเซียวอยู่แหละพี่น้อง คุยคุยกับแม่ยาไปคุยกับเซียวไอ้พ่นไปใส่ประทันวะไอ้พ่นอยู่หอพระพุ่นล่ะเออปูกระเบื้องอยู่ ปูกระเบื้องอยู่ ฮะ ทางนี้ก็ทำงานอยู่คลิปให้แล้วหนูท่านวะ
ย่าพาก็มาอาแหม่มก็มาบ่าวนุก็มา
ขอบคุณมากค่ะทุกคน
แล้วก็
ตอนนี้แบตจะหมดแล้วถ้ามันดับไปก็คือดับเลย
อ่า
อืม
จิโกก็มานะคะเอฟ
จ้าตลินา
ซี มากันหมดเลยนะคะ
ไม่ยากพอยากหาเห็ดไง ไปหาเห็ดดอกเดียวเป็นลมสับ
โอ้ยายเสียดายเนาะไม่ได้ไปกับเขาเนาะ
เจสาสวัสดีค่ะนะคะเออย่าย่าอยากกินเห็ด ไปหาเห็ดไปเห็ดดอกเดียวเป็นลมค่าปลาพี่น้องเอ้ยเก็บมันน้ำหาบ่เห็น แมน อ่าท่านจัง ขอบคุณจ้าสำหรับดอกกุหลาบเลย จ้า มากดติดตามให้แล้วคุณอ่าบัญชิน ป้านถูกไหมเนี่ย ยาพาน่ารักค่ะตลินาบอกจ้าอย่าไปน้ำหาอยู่ในป่ามันเป็นล่ม
มันละวินมันสิไปได้กับมัน
เพราะอยากเพราะอยากกินแกงเห็ดหลายไปหาเอง ไปหาเองได้เห็ดดอกเดียวเป็นล่มซ้ำ
ก็ได้ว่าจะไปเบิ่งกันนะ
พาย่าไปดูฐานผ้าค่ะไปฐานจ้าเดี๋ยวไปค่ะ ก็เดี๋ยวต้องลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน
เอ็ดปวก
กำลังจะตกค่ะคุณดอนมันมืดแล้วมันมืดมาแต่ว่ายังไม่ตก น่าจะรอพระมาก่อนหรือเปล่า รอได้ไหมพระพิรุณอย่าเพิ่งตกนะให้ครึมๆแบบนี้แหละ
อืม
เอ่อเพราะว่ามันครึมแต่ว่าลมพัดเย็นสบายไม่อบอ้าวนะเดี๋ยวรอพระมาก่อน ขอยาดมเนี่ยป้าแตนมาสั่นว่า
ไปอยู่
ขอดมตดป้าแตนเอามาสร้างว่าเดี๋ยวหอมไปสั่นบ่ เจ้ากับโพดโพ่หลาย ป้ามีผัวยังจ้าสั่นผัวหนึ่งลูกสองค่ะ ผัวสองไม่เอามันปวดหัว ฮะ ยังอยู่แต่ยังอยู่ยังทำงานปกตินี่แหละ ป้าอย่าลืมบอกทะเบียนรถนะทะเบียนที่ที่พระเอาที่รถเอาผ้ามาโอเคจ้าเดี๋ยวป้าจะดูในคลิปเราถ่ายคลิปให้ดู อืม
ฝนก็ที่เป็นตกตก
เฮ้ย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  ลงคนใหม่ไปเลยนะเราน่ะ
บอกพรุ่งนี้กลับเช้าหนูกลับด้วย
อาช่างว่าแถวบ้านนี่
แอดมินน้อยเห็นจิโกมา
เอาแล้วจิโกมาวันเดียวแอดมินจะกลับด้วยแล้ว
<laughs> จิโกมาแอดมินน้อยติดจิโกเลยนะคะ
อืม
เอฟ ซี
อ่ะมีเวลาก็ทำมีเวลาก็ทำบุญน่ะ
อืม
มีเวลาก็ทำทำบุญน่ะเออ รถคันนั้นที่ขับช้าใช่รถพระหรือเปล่า น้องแบบไปมอง โอเคทุกคนเดี๋ยวไปสอบถามแม่กันว่าเออรถพระมาถึงไหนแล้ววันนี้ไลฟ์ก็พอประมาณพอสมควรแล้วน่าจะชั่วโมงกว่าแล้วแหละ พระองค์ใหญ่อยู่นะคุณลีใช่ค่ะนะพระพระก็ความสูงสองเมตรหน้าตักหกสิบนิ้วนะคะ อืมองค์ใหญ่อยู่ก็ เดี๋ยวไปดูเส้นทางก่อนนะคะแองจี้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกทีรอบเย็นๆแล้วกันเอาวันนี้ก็ยังไม่ลงคลิปเลยวันเนี้ยจะสิบโมงแล้วเดี๋ยวไปลงคลิปกันก่อน โอเคทุกคนนะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันใหม่นะไลฟ์ต่อไปนะขอบคุณทุกคนที่เอ่อเคาะหัวใจให้ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้ขอบคุณทุกคนที่เม้นเข้ามาทักทายพูดคุยกันทั้งที่ท่านที่มาใหม่ด้วยแล้วก็ทั้งคนเก่าด้วยก็ทักทายทุกคนนะคะอ่าคนไหนที่เม้นมาแล้วก็เอ่อพูดไม่ดีที่ป้าตอบโต้ไปก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นการพูดคุยทักทายกันในรูปแบบ แต่ทุกคน รูปแบบของใครของมันที่ทุกคนพูดคุยเข้ามานะอืมพูดดีก็ทักทายดีพูดไม่ดีก็ทักทายแบบ ห้าสิบห้าสิบครึ่งครึ่งกลางๆดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะทุกคนและนี่ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วต่อไปค่ะเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนแบตหมด คุณสายพินขอบคุณค่ะโอเคทุกคนและนี่ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอทุกคนมีความสุขความสุขนะคะร่ำรวยมิตรภาพที่ดีร่ำรวยเพื่อนที่ดีร่ำรวยการงานที่ดีร่ำรวยสุขภาพที่ดีร่ำรวยครอบครัวที่น่ารักน่ารักนะคะก็ ขอบคุณมากค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะ